สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวจิตอารีบุตรษารหัสนักศึกษา 6404006576 ค่ะ คลิปนี้เป็นการประมวลสิ่งที่ได้เรียนรู้จากตะลุยด่านมหาสนุกครั้งที่ 4 นะคะ ก็ สิ่งที่ได้เรียนรู้นะคะ ก็มีทั้งเรื่องของการจัดกิจกรรมยังไงให้โดนใจผู้เรียนโดนใจรุ่นพี่นะคะ ที่ช่วงนั้นเป็นการเรียนรู้ที่เป็นแบบออนไลน์ด้วย แล้วก็รวมถึงวิธีการสร้างบรรยากาศ ในการเรียนรู้หรือ การที่จะนำสื่อส่งเสริมการเรียนรู้นะคะมา ใช้ใน คาบเรียนนี้นะคะ รวมถึงได้เห็นถึงมุมมองของ ความรู้สึกที่รุ่นพี่นะคะมีต่อวิชานะคะ ที่หลังจากได้เรียนรู้ไปแล้วได้รับความรู้ประสบการณ์อะไรบ้างนะคะ ก็ในขั้นที่1นะคะ อาจารย์ก็ใช้วิธีการสอนด้วยรูปแบบ IMTEAC Model ในขั้นที่1 รวมถึงขั้นที่2 ก็เป็นการ เตรียมผู้เรียนรวมถึงการสร้างแรงบันดาลใจให้ผู้เรียนได้พร้อมที่จะเรียนรู้นะคะ คืออาจารย์ก็ใช้เพลงทั้ง2เพลงนะคะ คือ แล้วก็ถามว่าอาจารย์ซ่อนความหมายใดไว้ในเพลง หรือว่าต้องการจะสื่อถึงอะไรนะคะ ก็ รุ่นพี่ก็ตอบออกมาได้แบบสร้างสรรค์มากๆเลย คือ เป็นเพลงที่ทำให้ เราได้เห็นว่าความหมายที่อาจารย์ต้องการสื่อก็คืออยากจะให้เราทุกคนนั้นได้แบบว่า สลัดความทุกข์แล้วก็พบความสุขอย่างที่อาจารย์บอกคือสลัดทุกข์คือทุกโศกที่เราแบบ หรือว่าความแบบเหนื่อยล้าจากแบบทั้งวันมา แล้วก็ก่อนที่จะเริ่มเรียนคือสลัดมันออกไป แล้วก็ให้แบบ รับเอาสิ่งที่จะมีความสุข สิ่งที่จะเป็นประโยชน์ สิ่งที่เป็นพลังบวกดีๆ รวมถึงว่า สิ่งดีๆที่จะเกิดขึ้นในคาบนี้หรือในอนาคตต่อไปด้วยคือให้ความหมายที่ดีมากๆเลยนะคะ คือแบบว่า ทำให้เราแบบ ทิ้งความสุข เอ้ย <laughs> ขออภัยค่ะ คือทิ้งความทุกข์แล้วก็มาพบความสุข คือจากตัวเพลงก็แบบทำให้เราเห็นเนื้อเพลง น้ำเสียงของนักร้องรวมถึงMV ที่ถ่ายทอดออกมาได้ดีมากๆเลยนะคะ ว่า เมื่อเราแบบสลัดความทุกข์ออกจากร่างกายเราจะพบความสุข อย่างเช่นเวลาการไปออกกำลังกายเราจะรู้สึกว่ามันจะ ทำให้เราแบบได้รับ การหายใจที่ลึกขึ้น แล้วก็ได้แบบร่างกายได้ผ่อนคลายได้รีแลกซ์ได้แบบว่า ได้แบบ กลับเข้ามาสู่ความสมดุลอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็ตัวเนื้อเพลงเองหรือตัวแบบ MV ที่อาจารย์แบบเอาให้ดูแล้วก็สื่อถึงความหมายก็คือสลัดความทุกข์แล้วก็กลับมาค้นพบความสุขนั่นเองนะคะ เป็นความหมายที่ดีมากๆเลยนะคะ แล้วก็เชื่อมโยงไปถึงว่าคลิปของคุณครู ที่ ญี่ปุ่นนะคะ เขาใช้วิธีการสร้างแรงบันดาลใจในการเรียนรู้ให้กับเด็กคือ เช่นเดียวกันว่าเด็กก็มีปัญหามากมายที่พบคือแต่ละคนก็น้อยใหญ่ไม่เหมือนกันเนาะตัวปัญหานั้นแล้วจะทำยังไงให้เขาแบบว่า เข้าใจแล้วก็ยอมรับถึง ความเป็นจริงของชีวิตว่าเราก็ต้องมีการแบบว่า แยกย้ายลาจากกันหรือ การที่แบบสูญเสียนะคะ คือทำยังไงให้เขายอมรับแล้วก็เข้าใจ คือก็ความหมายเดียวกันคือเมื่อเราแบบยอมรับและเข้าใจความทุกโศกเหล่านั้นได้ หรือความแบบว่าสูญเสียตรงนั้นได้ แล้วเราแบบ ฮีลใจตัวเอง หรือเราแบบว่า ก้าวต่อไปได้อย่างสบายกายสบายใจ แล้วพร้อมที่จะรับเอาความรู้สึกดีๆ หรือว่ามอบแล้วก็ส่งต่อความรู้สึกดีๆให้คนอื่นได้เช่นกันนะคะ ก็ในขั้นที่1กับขั้นที่2นี่มันมีความแบบ ทำให้เราเห็นถึงความลึกซึ้งในเนื้อหา แล้วก็รู้สึกว่า เป็นความละเมียดละไมที่อาจารย์เอาใจใส่ แล้วก็มีการเชื่อมโยงไปอีกถึงครั้งที่แล้วที่ได้เรียนมานะคะ ว่าการที่แบบว่าเราได้สลัดความทุกข์แล้วกลับมาพบความสุขนั้นมันเป็นพลังที่ยิ่งใหญ่ แล้วก็เป็น สิ่งที่ทำให้เขาแบบก้าวต่อไปในชีวิตได้ ก็เป็นความหมายดีๆที่อาจารย์ มอบให้นะคะ แล้วก็ในขั้นที่3กับขั้นที่4คือ เป็นประสบการณ์เดิมบวกกับประสบการณ์ใหม่ ก็คือเสริมความรู้ก่อนที่จะเริ่มตะลุยด่านว่าหัวใจสำคัญของการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ออนไลน์เนี่ยคืออะไร ก็ อาจารย์ก็ได้บอกใบ้มาเรียบร้อยว่าการที่เราใช้การสร้างบรรยากาศ แล้วอาจารย์สร้างบรรยากาศยังไงล่ะในการเรียนออนไลน์ อาจารย์ก็ใช้วิธีการพูดคุยการสร้างปฏิสัมพันธ์ด้วยการพูดคุยสื่อสารสนทนาก่อนที่จะเริ่มเรียนนะคะ คือทำให้เห็นถึงบรรยากาศที่คุ้นเคยเสมือนหนึ่งเราอยู่ในห้องเรียน แต่ตอนนี้เป็นออนไลน์นั่นเอง แล้วก็ตัวกิจกรรมนะคะที่ ใช้วิธีการแบบทำให้เขาได้รับรู้ถึงความรู้สึกนำความรู้จริงๆ ก็คือรูปแบบของตัว Imteac Model เป็นกิจกรรมหนึ่งที่ ทำให้แบบว่าเราได้ใช้ความรู้สึก เรื่องของจิตใจซะมากกว่านะคะ คือแบบว่าปกติเราอาจจะคุ้นชินกับการแบบฟังบรรยาย แล้วก็เป็นเนื้อหาที่เน้นการท่องจำนะคะ เป็นความรู้ซะส่วนใหญ่ แต่ว่าในที่นี้เนี่ยอาจารย์ก็ใช้รูปแบบที่เป็นการที่จะให้แบบเขาได้นำความรู้สึกออกมาใช้ซะมากกว่านั่นเอง ในขั้นที่5เนี้ยหนูประทับใจมากคืออาจารย์จัดกิจกรรมแบบให้ ตะลุยด่านอีกแล้ว ก็คือเป็นด่านที่ มีความท้าทาย คือทบทวนจากครั้งก่อนด้วยว่า จากกิจกรรมเราคือใคร จากกิจกรรมมิตรภาพ การแก้ปัญหา 5 ขั้นตอนเนี่ย เราได้อะไร เราถึงเราแบบคืออาจารย์พยายามทบทวนความรู้เดิม แล้วก็เพื่อที่จะเชื่อมไปกับความรู้ใหม่ในขั้นที่ 5 คือการแบบว่าเพิ่มโจทย์ที่ท้าทายสักนิดนึง ให้เขาแบบให้รุ่นพี่ได้ทำการแบบ acting ได้ทำการแสดงเกี่ยวกับโจทย์พิเศษก็คือ ถ้ามีคนเข้าใจผิดเราล่ะว่าเราเป็นผู้หญิงอย่างว่าหรืออะไรเงี้ย แล้วเราจะมีวิธีการแก้ไขปัญหายังไง พี่ๆเขาน่าจะแบบสนุกสนานกันมากๆ เพราะดูจากเนื้อความที่อาจารย์เขียนในหนังสือค่ะ คือ มีความแบบสนุกสนานเสียงเฮฮา มีแบบการให้ feedback ที่น่ารักมาก แล้วก็ คือมีวิธีการที่สร้างสรรค์อย่างเช่นการที่ พ่อตะโกนเรียกลูกตัวเองอย่างเงี้ยค่ะคือแบบเป็นวิธีการที่สร้างสรรค์มากๆแล้วก็ ท้ายที่สุดแล้วอาจารย์ก็เฉลยด้วยว่าจริงๆแล้วอ่ะคนเราแบบ เราจะทำให้คนทั้งโลกอ่ะเชื่อเราหรือเข้าใจเราได้แบบทุกครั้งไปหรือไม่นะคะคือมันก็คงไม่ใช่ไหมคะแล้วทีนี้เนี่ยเราจะทำยังไงเราก็คงต้อง บอกตัวเองนี่แหละว่าถ้าเรารู้ตัวเราแล้วอะว่าเราทำอะไร ที่ควรหรือไม่ควรเรารู้ตัวเราอันนี้คือสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่านั่นเองนะคะคือบางทีเราไม่จำเป็นที่จะ ต้องไปแบบทำให้คนอื่นนั้นแบบเข้าใจเราไปทุกครั้งไปหรือเรื่อยไปที่แบบ ที่บางทีนั้นมันไม่ใช่เลยสิ่งที่เราทำนั่นเองนะคะก็ ให้เราแบบเข้าใจตัวเองเตือนตัวเองได้แล้วก็บอกตัวเองได้แค่นั้นก็ มีคุณค่ามากๆแล้วนะคะค่ะแล้วก็เป็น ในช่วงบ่ายที่อาจารย์ก็ใช้ การใบ้คำการดวลสติกเกอร์เข้ามาทำให้แบบตื่นตัวตื่นเต้นแล้วก็ ในด่านที่ ในครั้งที่5นะคะในขั้นที่5คือเรารู้สึกว่ามีความพิเศษมากๆคือการได้ลองยืนในจุดที่ผู้อื่นยืนนั่นคือการที่แบบรุ่นพี่ได้แบบ acting ได้แสดงได้แบบ คิดการแสดงว่าจะแสดงยังไงให้เหมาะสมกับโจทย์หรือให้แบบ ให้ create แล้วสร้างสรรค์มากๆกับโจทย์ที่อาจารย์ให้นะคะคือในด่านก็จะมีทั้งแบบการที่แบบ ลองในจุดลองยืนในจุดที่ผู้อื่นยืนคือการที่เราลองเป็นคนที่มองไม่เห็นหรือว่าผู้ที่ไม่ได้ยินหรือผู้ที่เป็นโปลิโอหรือว่าผู้ที่เป็นลมชักคือพอจบ กิจกรรมนี้นะคะอาจารย์สร้างคำถามหรือตั้งคำถามแค่นิดเดียวเองแค่ว่ากิจกรรมนี้ได้เรียนรู้ว่าแล้วพี่เขาก็ตอบออกมาได้แบบลึกซึ้งมากแล้วก็ ตอบออกมาแบบได้แบบดีเยี่ยมมากๆนะคะคือ การที่เราได้ลองยืนในจุดที่ผู้อื่นยืนนะมันยากมากๆเลยที่เราจะแบบสื่อสารให้เข้าใจกันอย่าง การที่เราไม่ได้ยินก็คือการใบ้คำใช่ไหมคะคือจากที่เราใบ้คำปกติแค่คำไม่กี่พยางค์นะคะคือเราลองเปลี่ยนมาเป็นแบบใบ้เป็นประโยคที่ยาวๆและยากด้วยแล้วท้าทายด้วยนะคะคือมันทำให้เราเห็นถึงโอ้กว่าจะสื่อสารกันเข้าใจการใช้ภาษามือที่ มีความแบบ หลากหลายมากหรือความแบบเขาเรียกว่าอะไรเราบางทีเราไม่รู้จักอะค่ะคือแบบ เราได้เห็นหรือเราได้เข้าใจเข้าอกเข้าใจผู้อื่นมากขึ้นว่าการที่เรามีร่างกายที่พร้อมทั้ง32ประการเนี่ยเราแบบ เราก็แบบสื่อสารกันยาก <laughs> อยู่แล้วใช่ไหมคะแต่ถ้าเราลองเป็นคนที่แบบ เราลองเป็นผู้อื่นล่ะที่แบบเขาไม่ได้ยินหรือเขาไม่ได้แบบมองไม่เห็นเงี้ยมันยิ่งแบบ ชีวิตเขายิ่งต้องใช้ชีวิตอย่างลำบากขนาดไหนนั่นเองคือเราได้แบบเห็นถึงความ เข้าอกเข้าใจผู้อื่นเวลาที่ขึ้นรถเมล์เราเห็นคนที่แบบผู้พิการหรือผู้ที่แบบเขาแบบไม่ได้ครบ32ประการนะคะคือเราแบบ รู้สึกเห็นอกเห็นใจเขาแล้วก็ อยากจะช่วยเหลือหรืออยากที่จะแบบ อำนวยความสะดวกให้เขาด้วยนะคะ คือเราแบบได้เห็นอกเห็นใจผู้อื่น คือไม่ตัดสินคนอื่นด้วยว่า ที่เขาเป็นแบบนี้หรืออะไรอย่างเงี้ย เราไม่ได้ตัดสินผู้อื่นนั่นเองเลย เราพยายามเข้าใจในมุมมองที่เขา เป็นมานั่นเองนะคะ คือในกิจกรรมนี้หนูรู้สึกว่ามีความแบบ มี impact บางอย่าง หรือมีพลังบางอย่างที่ มันสั่นสะเทือนต่อความรู้สึกเรา ก็คือทำให้เราแบบได้เข้าใจผู้อื่น ได้ลึกซึ้งมากยิ่งขึ้นผ่านการที่เราได้แสดงได้เห็นจริงๆ ได้สัมผัส แล้วก็ได้แบบ ได้ลองเป็นลองทำลองดู แล้วก็ได้แบบบางทีเราก็จะคิดย้อนกลับไปด้วยว่า สถานการณ์ไหนที่เราเคยเจอมาบ้างที่เห็นแบบผู้ที่พิการหรือมองไม่เห็นหรือผู้ที่ไม่ได้ยินอะไรเงี้ย เราได้แบบนึกย้อนกลับไปแล้วเราเกิดความรู้สึกในใจที่เห็นใจเขาแล้วก็เข้าอกเข้าใจเขานั่นเองนะคะ นั้นแล้วก็ในตัวกิจกรรมที่ด่านที่5ในขั้นที่5หรือในด่านตะลุยด่านนะคะ ก็เราตัวหนูเองรู้สึกว่ามีแบบ Impact แล้วก็มีพลังดีๆมากๆ ที่อาจารย์แบบใช้กิจกรรมนี้ทำให้เห็นภาพถึง ความเข้าอกเข้าใจผู้อื่นแทนที่ จะอธิบายไปเลยใช่ไหมคะ คือมันง่ายที่จะอธิบายไปเลยว่าอะไรคือความเข้าอกเข้าใจผู้อื่น คือมันเป็นในเชิงแบบการบรรยายการสั่งสอนไปเลย การแบบการสอนการแบบยัดเยียดเนื้อหา แต่ มันคงไม่เกิดคุณค่าแล้วก็ไม่เกิดการแบบว่าใช้ความรู้สึกนั่นเอง คืออาจารย์ก็มาแปลงกิจกรรมมาแปลงเนื้อหาตรงนั้นให้เป็นกิจกรรมที่ให้พี่เขาได้ลอง acting แล้วแต่ละคนก็คงจะแบบสร้างสรรค์ได้ดีมากๆ คือเราได้แค่แบบได้อ่านเรายังไม่ได้แบบ ได้แบบอันนี้จริงๆ เราก็ยังรู้สึกว่า ในเขาคงสนุกกันมากๆอ่ะในคาบเรียนนะคะแล้วรวมถึงในขั้นสุดท้ายนะคะ การประมวลการองค์ความรู้ คือจากที่อาจารย์ให้เขียนก็ให้เป็นการประมวลผ่านคลิปนะคะ เราก็ได้ดูของรุ่นพี่นะคะ บางคนนี่สะท้อนได้ดีเยี่ยมมากๆ ตรงความรู้สึกที่แบบ คือพี่เขาก็แบบ มีความรู้สึกแรกว่าจะเป็นไปได้เหรอที่แบบว่าอาจารย์จะใช้วิธีการสอนผ่านไลน์ด้วย แล้วจะเป็นไปได้เหรอที่จะประมวลกันองค์ความรู้ภายใน3วันอะไรอย่างเงี้ย คือทุกอย่างมันคือความเป็นไปไม่ได้ แต่พอเขาได้เรียนไปแล้วอ่ะเขารู้สึกว่ามันเป็นไปได้ แล้วก็เขามีความสุขความสนุกที่เกิดขึ้นในคาบเรียนมี ได้รับประสบการณ์เนื้อหาดีๆ วิธีการสอนที่ใช้รูปแบบ MT ก็คือนำความรู้สึกใช้ความรู้สึกนั่นเองนำความรู้นะคะ รวมถึง การที่เขาแบบ ได้แบบ keyword สำคัญคือพี่ๆทุกคน keyword สำคัญก็คือการเปิดใจ แล้วก็ทำให้เขาอ่ะพอเปิดใจปุ๊บเขาจะเปิดโลกในการเรียนรู้ได้มากขึ้นกว้างขึ้นด้วยซ้ำนะคะ ก็ ทำให้แบบ เรารู้สึกว่าพี่ๆเขาก็รู้สึกเช่นเดียวกันกับเรา เราก็รู้สึกว่าอาจารย์เป็นคนที่สร้าง แรงบันดาลใจ คือถ้าถามว่าครูอะไรคือแหล่งเรียนรู้ที่สำคัญใช่ไหมคะ ก็เป็นครูนั่นเอง ก็คือแหล่งเรียนรู้ที่สำคัญของผู้เรียนก็คือครู ทีนี้เนี่ย พอพี่ๆเขาได้เรียนไปแล้วพี่เขาก็บอกว่าอาจารย์เองก็เป็นแหล่งเรียนรู้ที่สำคัญ ก็คืออาจารย์ทำให้แบบพี่เขาได้รับ แรงบันดาลใจที่ดีอาจารย์คือผู้สร้างแรงบันดาลใจทำให้พี่เขาได้รับเอาความรู้ประสบการณ์ตรงนี้ไปต่อยอดสร้างสรรค์ในครั้งต่อๆไปได้ด้วยนะคะคือไม่ว่าจะเป็นเวลาเพียงแค่3วันหรือไม่กี่วันเนี่ยก็คือแบบพี่เขาแบบสรุปออกมาหรือได้แบบสิ่งที่เขาได้รับมันมากกว่าแค่3วันด้วยนั่นเองนะคะคือได้รับทั้งความสนุกสนานประสบการณ์ รวมถึงบรรยากาศที่ดีงามที่เกิดขึ้นในชั้นเรียนรวมถึง เพื่อนใหม่เพื่อนๆที่ไม่ได้เจอหน้ากันแต่ว่าเขารู้สึกว่าเขาสนิทกันมาเป็น10ปีทั้งหมดก็คือเกิดจากการที่อาจารย์ใช้วิธีการที่ ใช้ความรู้สึกนำความรู้รวมถึงการแบบสร้างบรรยากาศที่เกิดขึ้นให้เขาแบบรู้สึกผ่อนคลายคุ้นเคยและอยากตอบคำถามอยากเรียนแล้วก็ตัวกิจกรรมเองก็เอื้อให้แบบ ทุกคนได้แบบมีส่วนร่วมแล้วก็มีบทบาทมากที่สุดนั่นเองนะคะก็อันนี้เป็นการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญจริงๆนะคะก็ทำให้เราเห็นถึงแนวทางแล้วก็วิธีการที่จะนำไปใช้ต่อถ้าเราอยากให้ห้องเรียนของเราเป็น ห้องเรียนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญเราทำยังไงล่ะเราก็ต้องให้เขามีบทบาทแล้วก็มีหน้าที่มีส่วนร่วมในการจัดการเรียนการสอนในการแบบว่า เข้าร่วมกิจกรรมในการทำกิจกรรมด้วยตัวเขาเองคือแทนที่อาจารย์จะบอกไปเลยว่า ให้เราแบบลองบอกซิว่าการที่แบบ ลองยืนในจุดที่ผู้อื่นยืนเนี่ยเราเป็นยังไงแต่ถ้าเราไม่ได้แสดงอ่ะมันก็คงจะเป็นความรู้สึกที่อาจจะเป็นแค่ ได้ตอบคำถามแต่ยังไม่ได้ไปสัมผัสลึกซึ้งถึงใจเท่ากับการที่ได้แสดงลงมือทำนั่นเองนะคะก็ เราได้เห็นถึงวิธีการจัดที่กิจกรรมที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญแล้วก็ให้เขาได้มีบทบาทมีส่วนร่วมจริงๆนั่นเองนะคะก็อันนี้เป็นสิ่งที่มีประโยชน์มากๆนะคะแล้วก็เป็นตัวอย่างที่ดีแล้วก็ เราอ่านไปเรายังรู้สึกว่าเราได้รับประสบการณ์ที่ดีประสบการณ์ในที่นี้ก็คือ ทั้งการบอกเล่าของรุ่นพี่รวมถึง การที่เราได้อ่านจากหนังสือนะคะคือทำให้เราแบบ บางทีสิ่งที่เราตามหาอยู่ว่าการจะเป็นครูที่ดีนั้นมันต้องเป็นยังไงนะ ก็อาจจะอยู่ในนี้แหละก็อาจจะแบบอยู่ในนี้เลยแล้วทำให้เราเห็นว่าการที่เป็นครูผู้สร้างแรงบันดาลใจอย่างคลิปที่คุณครูญี่ปุ่นใช่ไหมคะคือเขาแบบ ใช้วิธีการสร้างบรรยากาศรวมถึงออกแบบกิจกรรมหรือการแบบ ทำยังไงให้แบบผู้เรียนนั้นเขารู้สึกว่ายอมรับแล้วก็เข้าใจในเรื่องของการสูญเสียแล้ว ฮีลใจแล้วก็พร้อมที่จะก้าวต่อออกไปในชีวิตหรือก้าวออกไปที่จะใช้ชีวิตต่อแบบสบายกายสบายใจมอบความรักให้ผู้อื่นแล้วก็รวมถึงการมอบความรักให้ตัวเองนั่นเองนะคะคือเรารู้สึกว่ามีความสำคัญมากๆคือจาก2คลิปที่เราดูค่ะตัวหนูเองรู้สึกว่าเป็นแบบ สิ่งที่มีคุณค่าแล้วเห็นภาพได้อย่างชัดเจนเลยระหว่างครูที่ ไม่ได้แบบ สร้างแรงบันดาลใจให้ผู้เรียนหรือกับครูที่สร้างแรงบันดาลใจผ่าน รูปแบบกิจกรรมหรือการที่แบบ ให้ความรักเขาผ่านมนุษย์คนหนึ่งอะไรเงี้ยให้ความรักที่เป็น ความรักแบบหวังดีความแบบ เอาใจใส่ของคุณครูนั่นเองนะคะเรารู้สึกว่ามีคุณค่านะคะแล้วก็จาก เนื้อหาในตะลุยด่านครั้งที่4นะคะก็ตั้งแต่การใช้เพลงการแบบใช้กิจกรรมด่านหรือการทบทวนที่เราได้เห็นแบบเหมือนเราได้เรียนอยู่ด้วยเลยแล้วเรามีความสุขมากๆนะคะตัวหนูเองก็รู้สึกว่าประทับใจจาก การจัดกิจกรรมที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญแล้วก็รู้สึกว่าตัว Imteac Model เนี่ยสามารถที่จะทำให้เราเห็นถึง สมรรถนะที่ สำคัญแล้วก็รวมถึงจุดประสงค์หรืออะไรต่างๆที่มีความสำคัญแล้วไปถึงทักษะชีวิตรวมถึงการแก้ปัญหาจัดการอารมณ์ตัวเองต่างๆนะคะก็รู้สึกว่ามีความสุขมากๆหลังจากที่ ได้แบบอ่านมาแล้วก็ได้ฟังรุ่นพี่ที่เขาแบบมีแววตาที่แสดงออกผ่านสีหน้าท่าทางผ่านคลิปวิดีโอเราได้เห็นว่าพี่ๆเขาได้รับแบบประสบการณ์ที่ดีแล้วก็ความรู้สึกดีๆนะคะทั้งจากอาจารย์จากเพื่อนในชั้นเรียนแล้วก็จากวิชาการจัดกิจกรรมต่างๆนะคะก็อันนี้ก็เป็นสิ่งที่หนูได้เรียนรู้นะคะทั้งหมดทั้งมวลที่ได้เรียนรู้จากตะลุยด่านมหาสนุกครั้งที่4นะคะก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ค่ะก็ขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ